เรื่องย่อละคร หนึ่งในร้อย การเจอกันครั้งแรกของอนงค์และคุณพระ อนงค์สาวนักเรียนนอกหัวทันสมัย ทายาทเจ้าของธนาคารและห้างสรรพสินค้า กลับสู่พระนคร โดยมีเพื่อนสนิทเมื่อตอนเรียนต่างประเทศอย่างชัด คอยทำคะแนนขายขนมจีบอยู่ แต่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะดันไม่ถูกชะตาตรงใจกับคุณนายชื่น แม่ของชัดที่มองเธอเป็นเพียงสาวกากัน ไม่สมควรที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ โดยมีพี่ชายอย่างวิชัย หรือคุณพระ ผู้พิพากษามาดนิ่งที่เป็นพี่ใหญ่ของบ้าน คอยดูแลทุกสิ่งในบ้าน รวมไปถึงเรื่องรักของน้องชายอยู่ห่างๆ การเจอกันของอนงค์และวิชัย แบบบังเอิญนั้นทำให้เธออยากทำความรู้จักและศึกษาคนในบ้านนี้ให้มากยิ่งขึ้น ส่วนอนงค์เองก็ถูกเหล่าพี่ชายหาคู่ครองให้ ครอบครัวของอนงค์มีพี่ชายสี่คน บรรดาพี่ชายต่างวางแผนหาคู่ครองมาดูตัวอนงค์เพื่อที่จะให้น้องสาวหนึ่งเดียวคนนี้ได้มีคู่ชีวิตที่ดีและเหมาะสมกับฐานะ วิชัยตกกระไดพลอยโจรจากสมพงษ์พี่คนโตของอนงค์ให้ร่วมพิพากษาหาคู่ที่เหมาะสมให้กับน้องสาว ในขณะที่คุณนายชื่นเร่งหาคู่ครองให้ลูกชายอย่างเร่งด่วน จับชัดคลุมถุงชนกับสะอาง ลูกสาวไฮโซคุณหญิงมะยม แต่แล้วอนงค์ก็ดันรู้ความลับ ปมเรื่องหัวใจในอดีตของวิชัยเข้าจนได้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ